ทุกคนสวัสดีนะคะวันนี้นะคะขอตั้งชื่อคลิปเลยว่าฝรั่ง
อีตอแหล
วันนี้ขอตั้งชื่อ
กะรี
วันนี้
เย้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 
โวยยัดแม่ ขอตั้งเลยว่าฝรั่งเศสเมืองที่เอแคลร์เนี่ยไม่ได้อยากมาค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเอแคลร์ถึงไม่ได้อยากมาฝรั่งเศสเลยนะคะในระหว่างที่เราเมาไปเนี่ยก็จะแต่งหน้าไปด้วยละกันนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเอแคลร์จะได้ไปสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่บิ๊กบึ้มยิ่งใหญ่อลังการ
ช็อตปะ
ต่อวันนี้นะคะเอแคลร์นะคะก็คือจะได้ไปสถานที่แห่งหนึ่งที่แบบบิ๊กบึ้มยิ่งใหญ่อลังการเป็นตำนานที่สุดอีกหนึ่งที่ของฝรั่งเศสนะคะคือพระราชวังแวร์ซาย จะบอกว่าเหตุผลที่อยากไปเพราะว่าอยากไปสัมผัสจริงๆถ้าแวร์ซายทำให้ฉันรักฝรั่งเศสได้เนี่ยฉันจะยอมเลยนะพูดจริงๆเพราะว่าคือเอแคลร์เนี่ยตอนเรียนปีหนึ่งเนี่ยวิชาของคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบังคับว่าต้องเรียนภาษาที่สามด้วยเอาข้อแรกเลยตอนที่เราไปสมัครอ่ะอีดอกไม่มีตังค์ไปสมัครเพราะว่าเขาต้องเก็บค่าสมัครภาษาที่สามอ่ะวันแรกที่ไปสมัครเรียนเลยใช่ไหมอ่ะทาแป้งด้วยละกันอันนี้นะคะของชูชูคิสนะคะก็เลยสมัครเรียนไปก็ไม่รู้จะสมัครอะไรแบบเกาหลีก็ หรอวะเฮ้ยหรือว่าจะเป็นจีนแต่ว่าจีนเคยเรียนตอนมต้นซึ่งมันต้องคัดตัวจีนซึ่งยากมากเราก็รู้สึกว่าเออไม่เอาภาษาจีนดีกว่างั้นเอาภาษาที่เราไม่รู้จักไปเลยละกัน shot feel คือภาษาฝรั่งเศสละกันก็บอกว่าเรียนภาษาฝรั่งเศสก็เลยลงเรียนไปทุกคนทีนี้เนี่ยพอลงเรียนไปปุ๊บเนี่ยก็คือว่างง งงหลายชายทะเลเพราะว่าอาจารย์อ่ะบอกว่านักเรียนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่คลาสฝรั่งเศสเขาก็พูดภาษาฝรั่งเศสได้แบงซิกูเขาพูดอะไรของเขาไปเนาะฝรั่งเศสเนี่ยเป็นภาษาภาษาหนึ่งในโลกที่สละสลวยที่สุดในโลกฮะ คือตอนได้ยินตอนนั้นน่ะคือแค่ฮะจริงๆได้แบบว่า อะไร ฮะสละสลวยอะไรวะจำได้ว่าตอนนั้นคือตกใจแบบเฮ้ยก็หันไปถามเพื่อนแบบมึง ช่วง ฮะ what happened หรือว่าด้วยความที่แบบมันเป็นแบบภาษาเก่าแก่ภาษาโบราณอะไรอย่างเงี้ยมันจึงแบบถูกกล่าวขานว่าเป็นภาษาที่สละสลวยหรืออีกในแง่นึงนะอาจจะเป็นในเรื่องของลองฟังแบบเพลงแบบเพลงคลาสสิกของฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหมแบบมันจะเป็นแบบความสละสลวยจริงๆนะพอเวลาฟังเราก็รู้สึกว่าหรือว่าเพลงที่มันเป็นตัวบ่งชี้ว่าภาษาฝรั่งเศสคือภาษาที่สละสลวยสุดในโลกแบบ ก็คือมันก็สละสลวยจริงๆอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นก็แบบก็งงๆอะไรอย่างเงี้ยงงถึงขั้นอะไรรู้ปะล่าสุดมีการสอบท่องสอบเขาเรียกว่าอะไรสอบ conversation ภาษาฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยคือยากมากเพราะว่าเราอะเรียนเอกอิงเว้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องแบบออกเสียงยังไงดีให้แบบให้มันดูคล้ายภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าไม่เคยฟังมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะมันก็ยังตอแหลสำเนียงไปได้แกนึกออกไหมว่าแบบ มันก็ยังก็แบบลื่นไหลเพราะเราดูดวงดูหนังมาอะไรเงี้ยแต่พอเป็นฝรั่งเศสอะตอนสอบท่องอะฉันเหมือนคนที่พูดภาษาอะไรไม่ได้เลยอะมันเป็น feel แบบจุมจุมเมอร์บุกบุกแบบ คือไม่รู้จะออกเสียงยังไงอ่ะคือคือแบบยากมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็จะพยายามเล่าถึงความสวยงามความสละสลวยของประเทศอะไรอย่างเงี้ยท่านแบบเนี่ยถ้านักศึกษามาที่ฝรั่งเศสต้องกินหอยทากอะไรของเขานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขนาดแผนผังเมืองของเขาเนี่ยยังเป็นรูปหอยทากเลยคือเอาอย่างงี้ตรงปารีสอ่ะเวลาแบ่งเขตอ่ะเขาจะแบ่งเป็นแบบเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่วงเนี่ยออกไปเป็นอย่างเหมือนเหมือนแบบเหมือนหอยทากกันได้ไหมเออแล้วก็แบบ เออค่ะหอยทากค่ะเออตื่นเต้นอย่างเงี้ยนึกออกปะตอนเรียนแบบคือมันงงไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบไม่ได้อยากมาเท่าไหร่ตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้มันมีเหตุจำเป็นที่ต้องมาไงเพราะว่าพี่ตูนนะคะเขาต้องมาเขาเรียกว่าอะไร meet and greet โดลิป้าอะไรอย่างงี้ฮิววิก็เลยหาเรื่องมากันพอมาปุ๊บเท่าที่ทุกคนได้ดู อี พี สองไปอ่ะก็คือฉันก็งงมากเพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เนี่ยเกิดขึ้นไวมากเพราะว่าฉันลงจากสนามบินปุ๊บฉันก็ใช้ชีวิตเลยแล้วแบบผู้คนต่างๆก็งงๆเป็น feel แบบคือถ้าว่าสายฝอ elegant น่ะฝรั่งเศส elegant กว่าทุกคนแบบอืม yes คือใหม่มากก็แบบคือวันแรกที่มาก็คือค่อนข้างจะแบบเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็พอรู้ว่าจะมาฝรั่งเศสแล้วก็เอแคร์คำนวณเวลาเนี่ยเพราะว่าเอแคร์อยู่ที่เนี่ยทั้งหมดสี่วันสี่วันครึ่งประมาณนี้ละกันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเรามีเวลาน้อยอ่ะก็ต้องทำการ groom ตัวเองทั้งอย่างทุกอย่างในร่างกายให้มันเสร็จก่อนตั้งแต่มานะคะอย่างเช่นคิ้วเนี่ยก็ไปทำ lifting มานะคะทุกคนก็คือทำเลยอ่ะให้ให้มันเป็นทรงนี้ตลอดเวลาเวลาเขียนก็จะได้ง่ายเพราะว่าเรามีเวลาเขียนคิ้วน้อยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ผมเหมือนกันเอแคร์เป็นคนผมหยักศกถ้ามันต้องมานั่งหนีบทุกวันอ่ะคือมันช้าก็ไปยืดผมมาเลยนะคะที่ร้านเส้นผมซาลอนทุกคนนี่ก็ยืดมาก็คือผมตรงเลยจบนะคะก็ หมดปัญหาเรื่องแบบผมหยิกระหว่างวันด้วยอะไรอย่างเงี้ย งานคิ้วเสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็จะได้คิ้วประมาณนี้นะคะ ก่อนแต่งตานะคะเดี๋ยวเราจะแบบเผื่อเผื่อวันนี้แต่งแบบแต่งตาหนักนะจะมาลองแป้งก่อนดีกว่านะคะเขาเรียกว่าการ bake แล้วกันนะคะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นแป้งฝุ่นนะคะของชูชูคิสนะคะทุกคนค่ะนี่ หน้าตาน่ารักมากก็จะเป็นกระปุกใสๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้เขามีสีเดียวนะคะเก๋มากนี่ นี่ เอแคร์ชอบแป้งฝุ่นที่มันมีตะข่ายกองแบบเนี้ยมันไม่หกเลอะเทอะอะ แป้งฝุ่นอันเนี้ยทุกคนจะบอกว่ามันเนื้อละเอียดมากถ้าให้พูดตรงๆนะเนื้อละเอียดกว่าแป้งฝุ่นแพงบางยี่ห้ออีกอืมอันนี้เรื่องจริงนะ ใครที่แบบชอบงานผิวแบบผิวเกาหลีถ้าสมมติว่าลงรองพื้นบางๆนะแล้วลงด้วยแป้งฝุ่นเงี้ยโอ้โหงานจะแบบผิวฉ่ำสวยมาก แบบนี้นะคะนี่แล้วตรงปากเนี่ยเขาจะมีส่วนที่เป็นส่วนนูนตรงนี้ทุกคนเพื่อเวลาแบบมันประกบเข้าหากันน่ะตรงเนี้ยตรงส่วนนูนอ่ะจะไปปิดขอบตาข่ายพอดีนะคะก็จะทำให้แป้งเนี่ยไม่หกเลอะเทอะระหว่างวันนั่นเองเผื่อเราแบบพกไปไหนได้อะไรอย่างเงี้ยเก๋มาก ส่วนแปรงแต่งหน้าที่เอแคลร์พกมาในทริปนี้นะคะคือชอบมากเป็นของซูเปอร์มัมทุกคนอันนี้ไปสั่งมาใน Shopee จำได้ไหมว่า สองสามวันก่อนหน้าเนี้ยเอแคลร์เพิ่งลง story ไปว่าไปเห็นมาว่า Shopee เขากำลังลดราคาเกือบสามร้อยบาทอ่ะทุกคนก็เลยไปจัดมาเลยนะคะนี่ก็เลยก็ซื้อเป็นเหยื่อเองเลยเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่อยู่บ้านที่คลองเตยอ่ะใช้แล้วชอบมากใช้เพราะอะไรรู้ป่ะนี่เดี๋ยวแกดูนะ ดูความฟูของมันมันเป็นแปรงแต่งหน้าที่แบบฟูแน่นแต่นุ่ม นุ่มมากทุกคนดูดูความแน่นของเขาสิคือถูกและดีมีจริงนะคือแปรงซูเปอร์มัมแต่ละรุ่นน่ะคือดีจริงแล้วมันจะมีคอลเลคชันหนึ่งที่ใช้ในการกันคิ้วด้านล่างตลอดเวลานะคะอันนี้ก็เป็นของซูเปอร์มัมนะมันจะเป็นรุ่นที่เป็นลายหินอ่อนอย่างเงี้ยก็ดีที่บอกว่าดีเนี่ยเพราะว่าเอแคลร์สมัยก่อนจะใช้รุ่นนี้ของเขาเป็นของซูเปอร์มัมค่ะทุกคนอันเนี้ยขนน่ะคล้ายกับรุ่นนี้มันต่างกันแค่ด้ามจับนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้ามจับแบบลอนๆแบบเนี้ยเวลาจับก็จะแบบง่ายในการ control อะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงเวลาเป็นสิวหนักๆคือเราก็เราก็ยังแต่งหน้าอยู่ แต่งยังไงให้มันไม่เจ็บหน้าก็คือต้องแปรงเป็นแปรงนุ่มอยู่นะ เนี่ย คือมันนุ่มไปกับผิวเลยอะทุกคนถูกและดีสุดๆอีดอกเนี่ยสัมผัสแบบ คือนุ่มมากอะทุกคนนุ่มแบบสบายผิวแบบ เอางี้ถ้าใครไม่แต่งหน้าซื้อไปนอนแบบนอนเล่นเหมือนที่แบบคลิปใน TikTok กับคลิปคนจีนอะคลิปสปาอย่างเงี้ย คือมันนุ่มมากเลยอะทุกคนนุ่มจริง อะนุ่มก็แต่งหน้าหน่อยเยี่ยเมาซะยาวแล้ว ช่องนี้นะคะสีเข้มขึ้นมาหน่อยใช้แปรงเดิมนะจิกหางตาตรงนี้ นี่เห็นไหมตามันจะมีมิติขึ้นกว่าข้างนี้เลยลามมาตาล่างหน่อย ดูดิ จริงๆใครแบบแต่งหน้าใสฝ่อนะเท่านี้จบเลยตรงนี้ไม่ต้องลงสีเลยอ่ะคือสวยเลยอ่ะเอาแบบ matte matte แบบคิมคาเดเชียนเลย สวยมาก บล็อกนี้สวยจริงๆสีเขาเขาเลือกมาถูกอ่ะถูกต้องมาก สวยไหม สวยมาก อันนี้คือการสอนแบบ everyday look แบบเผื่อเอาไปใช้กันได้เลยนะ แล้วก็เอแคลร์นะคะจะเปลี่ยนมาใช้ตัวแปรงหัวแบนของเขานะคะของซูเปอร์มัมเดิมนะในการจิกสีขึ้นมานะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เอแคลร์จะใช้สองสีนะจะใช้สีอ่อนตรงนี้นะคะด้านล่างสุดนะคะทุกคนค่ะเป็นสีประจำตัวเอแคลร์นะเพราะว่าเห็นไหมว่ามันเป็นหลุมเลยสวยมากสวยจริง แล้วมันเป็นสีแบบ กึ่งเหนียวกึ่งอะไรไม่รู้อ่ะคือมันเป็นผงแหละแต่ว่ามัน เห็นปะเนี่ยคือมันเหนียวติดผิวดีมาก สวยเลยอ่ะ อุ้ยสวยอ่ะยิ่งทายิ่งสวยทุกคน เราก็จะใช้สีนี้นะคะเป็นแบบออกชมพูหน่อยตรงนี้นะคะทุกคนค่ะแปรงเดิมเหมือนเดิมนะ อ่ะในการเชื่อมกันระหว่างสีเมื่อกี้ก็สีนี้ทาตรงนี้ เห็นไหมมันจะต่อกันมา คือมันจะไม่ได้แบบเห็นความชัดมากแหละเพราะมันคือสีแบบ shimmer เนาะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบไล่ๆสีอ่ะมันจะมีมิติมากกว่าเดิมอ่ะ อ่ะสวยเลย แล้วเพิ่มเข้าไปอีกนะคะด้วยการแปรงเดิมแหละใช้น้ำตาลอันอันแรกที่เราใช้นะคะมาเกลี่ย blend เข้าหาตัว shimmer ค่ะ สี blend เข้าหากันดีมาก แปลว่าเนื้อดีมาก ถูกแล้วดี สวยไหมคะทุกคน นี่ แอบไปตีขนตาปลอมนะคะ กรีดอายไลเนอร์มา แต่ว่าวันนี้เอแคลร์ไม่ได้ปัดมาสคาร่าด้านตาล่างนะ เพราะว่ากลัวออกไปแล้วเหงื่อเยอะ แล้วมาสคาร่าเป็นปัญหาให้ตาแพนด้าอีกก็เลยไม่ไม่ปัดดีกว่านะคะ แล้วเราก็จะมาใช้แปรงอันใหญ่นะคะ ปัดแป้งฝุ่นชูชูคิดนะคะ ที่เรา bake ไว้นะคะ ออกแบบนี้นะคะ อื้อหือนุ่มมาก นุ่มสุดๆ คือแบบสวยมากอะตาวันนี้นะคะ แล้วก็แต่งตาแบบนี้ทุกวันจบมัน play safe อะสวยงาม ใช้แป้งหัวตัดแบบนี้นะคะ ของซูเปอร์มัมนะคะทุกคนกับสีนี้ละกันจุ่มแบบเบามือนะ ในการไล่ดั้งค่ะ แล้วก็ใช้แปรงอันใหญ่นะคะทุกคนค่ะ ค่อยๆหมุนมันออกมาแบบนี้นะคะ สีเดิมนะ หมุนช้าๆทุกมุมมิติแบบนี้เลยนะคะ ปกติเอแคลร์เป็นคนที่ชอบใช้แปรงใหญ่ในการ contour อยู่ละ คือมันจะเป็นการ contour กึ่ง bronzer ไปเลยไปในตัวนะคะทุกคน นี่ เห็นไหมด้วยความที่แบบดูดิ แปรงมันนุ่มมันใหญ่มันเกลี่ยสีได้สวยมาก สีแก้มนะคะ ใช้สองสีเนี่ยผสมกันเลยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ สีแก้มสวยมาก แล้วใช้แปรงพุ่มๆของซูเปอร์มัมนี้นะคะ ในการเอาสองสีนี้แบบเบาๆมือนะ มาแทนไฮไลท์ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ สองสีนี้ลงตัวสุดๆ นี่ค่ะทุกคนก็จะได้งานผิวแบบสวยมาก ฉ่ำมากทุกคน สีปากวันนี้นะคะใครจะมาใช้รุ่นนี้ค่ะ เป็นซูเปอร์มัม Glossy Lasting Tint ค่ะทุกคนค่ะนี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ ซึ่งเอแคลร์เนี่ยแอบ swatch มาให้แล้วทุกคนเอแคลร์พกมาทั้งหมด เก้า สีนะคะทุกคนค่ะ สวยทุกสีมากๆเลยอ่ะทุกคนคือแบบแต่ละสีเนี่ยคือเลิศมาก เมื่อวันแรกที่เอแคลร์มาถึงเอแคลร์ทาสีเบอร์เก้าไปอ่ะคือแบบสีแดงแบบฉ่ำสวยแบบเชอร์รี่มากๆ วันนี้เนี่ยเอแคลร์จะไปแวร์ซาย งั้นขอทาสีเบอร์แปดดีกว่า สีเข้มๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเบอร์แปดนะคะ อือหือ คือทาง่ายสุดๆมาเป็น tint อะนะ เอางี้หน้าผมพร้อมแล้วขออนุญาตไปแต่งตัวค่ะ และนี่ก็คือลุควันนี้นะคะ super mom สุดๆลุคนี้แต่ตื่นเต้นกว่าลุคอะ มือ พระราชวังแวร์ซายมันคืออะไรอะคือใหญ่มาก อีดอกเห็นแล้วตกใจเลยอะทุกคน ดูดิ เมื่อกี้นั่งรถระหว่างทางมาก็ยังคิดอยู่ว่า มันจะขนาดไหน แต่พอกูลงรถปุ๊บ ฮะ มันคืออะไรอะ Amazing คือคำเนี้ย คือที่นี่เลย คือใหญ่มาก แต่ใหญ่กว่าคือ พื้นเดินยากมากพื้นเหมือนแกล้งอะ พื้นมันเป็นอย่างเงี้ยนี่ฉันใส่แตะมาก่อนเลยนะเอารองเท้ามาเปลี่ยนหน้าประตูนะคะ นี่ คือมันเป็นพื้นหินอย่างนี้เรียงๆ เดินส้นสูงไม่ไหวหรอกนี่ ของจริงดูสิใหญ่มาก เหมือนสร้างไม่รู้จบปะมันเกิดอะไรขึ้นวะนะทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นวะนะทุกคนตอนนี้นะคะดิฉันก็เข้ามาข้างในแล้วค่ะทุกคน นี่โอ้โห อันนี้เป็นแค่แบบโถงแอบๆข้างหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปดูของจริงค่ะว่าข้างในจะอลังการขนาดไหนค่ะ โอ้โหห้องนี้คืออะไรอะ อลังการมาก สวยงามมากค่ะทุกคน โอ้โหทุกคนดูความอลังการ โอ้โห วิธีการดูโบสถ์หลวงนะคะคือถ้าเข้าไปปุ๊บแล้วมีระเบียงแบบเนี้ยแสดงว่าเป็นโบสถ์หลวงนะคะใครที่ไปเที่ยวยุโรปเนี่ยก็จะเห็นโบสถ์ลักษณะแบบนี้ ทุกคนเอแคลร์ได้มาเห็นของจริงอ่ะ ทุกคนดูสิ สวยมากๆเลย โอ้โหห้องนี้ตาหลุดมาก ห้องนี้ตาหลุดสุดๆ โอ้โหทุกคนห้องนี้คือ คือตาจะหลุดของจริงค่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห คือห้องเนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นห้องกระจก ซึ่งนางอะทำมาจากกระจกทุกคนจะบอกว่ากระจกเป็นแผ่นๆแบบนี้ในสมัยก่อนอะแพงกว่าทองคำอีกนะ ซึ่งถามว่านางทำไว้ทำไมทำเอาสะใจทำเอามันทำเอาโชว์รวยโชว์เวอร์ไปเลย แล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับการ meeting อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นขุนนางใครแบบว่าอยากจะมาแอลแอลเอิญ แอลเอิญหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาแต่งตัวกันเวอร์ๆแต่งตัวเต็มๆจัดเต็มที่ห้องนี้ โอ้โหอลังการมาก ทุกคนพีคมาก เตียงที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยคือเตียงที่ ประชาชนบุกเข้ามานำตัวกษัตริย์ออกไปคืออันนี้เลย อันนี้เลยค่ะ อันนี้ห้องราชินีหลุยส์ที่สิบสี่ทุกคนดูเตียงนะ ถ้าพร้อมแล้ว ปึ้ง อืออลังการมาก อลังการมาก โอ้ฉันหลงรักฝรั่งเศสอ่ะ พูดเป็นร้อยรอบเลยวันนี้ตั้งแต่ระหว่างเดินไปเนี่ยทุกคน เออดูดิทุกคน อลังการมากๆค่ะ ต้องลาแล้วทุกคนทริปวันนี้
สนุกไหมเอแคร์
อยากดูอยากอยู่ต่ออยากฟังเรื่องราวข้างในอีกอะมันแซ่บอ่ะ
แกข้างในอ่ะมันมีอีกเยอะมากเลยนะที่เราเดินกันวันนี้มันนิดเดียวเอง
อืม ทุกคนเหนื่อยมากเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่สนุกมากๆเลยแล้ว พระราชวังแวร์ซายน์อ่ะคือจะบอกว่าสวยมากๆ ตอนต้นจะบอกว่าเป็นฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้อยากมาใช่ไหมแต่จะบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ได้ดูพระราชวังแวร์ซายน์เนี่ย ฉันพูดเลยนะ ฉันจะกลับมาอีกครั้งแน่ๆ ฉันหลงรักมาก ฉันหลงรักฝรั่งเศสสุดๆ หลงรักภาษา หลงรักปราสาท หลงรักสถาปัตยกรรม หลงรักอากาศ ฉันชอบมากๆ แล้วฉันรู้สึกว่าถ้าใครได้มีโอกาสมาฝรั่งเศสในช่วงที่เป็นฤดูหนาวอ่ะ ดิฉันคง happy กว่านี้มากๆ แน่ๆ แล้วแบบ เฮ้ย คือสวยจริงๆทุกคน คือสวยงามแบบแบบหาที่สุดไม่ได้จริงๆอ่ะ คืองดงามไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดแล้วนี่ ซูเปอร์มัมนะคะ ทั้งเซตเลย ทั้งแป้งชูชูคิสในตำนานเห็นไหมว่า นี่คือผ่านพ้นไปหนึ่งวันเต็มๆ แป้งก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นลิปนี่ทุกคนค่ะ เบอร์ศูนย์แปดที่ใครใช้ในวันนี้นะคะ Glossy Lasting Tint นะคะ ของซูเปอร์มัมคือสีติดทนสวยมากทุกคน ดูสิ หรือว่าแปรงทุกคนนี่ touch up ได้เลย คือแปรงดีมาก เติมแก้มระหว่างขอเติมแก้มเลยแล้วกัน คือ ดีมากเลยอ่ะทุกคนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะใน Shopee นะ นี่จะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่ง ตัวแป้งชูชูคิดนะคะทุกคนค่ะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อ เหมาะกับสภาพอากาศแบบเมืองไทยมากๆเลยนะคะทุกคน คือใช้แล้วหน้าสวยติดทนทั้งวันแน่นอน คือแคร์เนี่ยมาต่างประเทศอากาศแห้ง อากาศเพี้ยน แล้วก็ร้อน แล้วก็มีแดด แล้วเหงื่อออกเยอะมากก็ยังอยู่ครบเลยนะคะทุกคนค่ะ จบทริปได้แบบหน้าก็ยังปังอยู่นะคะ แป้งชูชูคิดนะคะ ตลับละ สามร้อยเก้าสิบ บาท จริงๆแล้วนะเขามีเขามีทั้งหมด ห้า เบอร์นะคะเอแคลร์ใช้เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ ส่วนแป้งฝุ่นที่ใช้มาตอนเช้าเนี่ย อันนั้นก็ดีเหมือนกัน เนื้อละเอียดเหมือนรู้เลยว่าเป็นแป้งแพงๆอ่ะทุกคน มีสีเดียวก็จริงนะ แต่ว่าราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากันเลยค่ะ ส่วนแปรงแต่งหน้านะ ที่แคร์ใช้เนี่ย คือวันก่อนลงไปใน ไอ จี Story ที่ Shopee เขาลดราคาเนี่ยก็เลยไปกดตั้งแต่วันนั้นแหละนะคะแคร์ได้มาในราคา แปดร้อยห้าสิบสี่ บาทค่ะ มันมีโค้ดส่วนลดแหละ จริงๆมันราคาเต็มอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เอาอย่างนี้ ในฐานะที่คนดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะ หลายๆคนอยากจะไปใช้ตามทั้งแปรงเอยตัว palette ตาเอยเห็นไหมปัดแก้มก็สวยสีเนี่ยเออขอชมหน่อยนะ สีตายังติดทนอยู่เลยดูความเป็น shimmer ของมัน คือทนมากทุกคน เดี๋ยวเอแคลร์ insert ไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะว่าเอแคลร์ใช้โค้ดไหนลดนะ แต่จะบอกว่าไอ้บรรทัดแรกที่มันให้กรอกโค้ดอะเอแคลร์กรอกโค้ด Super Save นะ มันจะประหยัดทันทีไปเลยค่ะ คุณผู้ชมขาสามร้อย บาท หลังจากดูคลิปนี้จบเนี่ยให้รีบไปสั่งซื้อเพราะจะได้กรอกโค้ดนี้ทันมันมันมีจำกัดต่อวันนะ โค้ด อี บี ซี เอฟ ห้า เอ็กซ์ ที นะคะ มันจะประหยัดเพิ่มอีก หกสิบ บาท เท่ากับว่าเอแคลร์ได้รับส่วนลดนะคะ สามร้อยหกสิบ บาท โอ้โห เขาขายเอาอะไรวะเนี่ย ลดเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้นะ จะได้ไม่งงกันนะทุกคนค่ะ รีบไปสั่งซื้อด่วนเลยนะคะ ที่ Shopee ของ Super Mom Official Store ค่ะทุกคน นี่ หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy กับ Paris ใน อี พี นี้นะคะ พระราชวังแวร์ซายอยากกลับเข้าไปอีกมากเลย อยู่ตรงนู้นนู่นทุกคน นู่น ยิ่งใหญ่มาก หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ แล้วก็เอแคลร์สัญญาว่า จะกลับมาอีก แล้วก็เริ่มหลงรัก Paris ขึ้นทุกวันค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมไปสั่งซื้อซูเปอร์มัมกันนะคะทุกคนค่ะ ดีทุกอันทุกสินค้าแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ Paris ยังมีอีกหลาย อี พี เจอกันค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แวะมาถ่ายรูปเล่นแล้วกันนะคะ เอ็นเครดิตเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนค่ะ ตรงนี้เนี่ย ทุกคนเห็นเสาข้างหลังไอ้แคร์มา นี่พี่กายเล่าให้ฟังนะคะว่า อียิปต์ให้เป็นของขวัญจากฝรั่งเศส จริงๆเขาให้สองต้น แต่มีข้อแม้คือว่าถ้าอยากได้ให้ไปรับเองจากอียิปต์เพราะว่าไม่รู้ว่าจะจะขนมาให้ยังไงเหมือนกัน ก็เลยประกอบเรือเลยประกอบเรือใหญ่มาก เพื่อจะได้ไปแบกเสานี้กลับมาประเทศนะคะ ทีนี้เนี่ยจากท่าเรือเนี่ยเอามาไว้ถึงตรงนี้เนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บ อ้าวทีนี้ตั้งยังไง เรื่องใหญ่ก็เลยเอาวิศวกรน่ะมาคิดคำนวณเลยว่าต้องใช้ต้องยกขึ้นตั้งยังไงอะไรยังไงเนี่ยเบ็ดเสร็จนะกว่าจะตั้งเสานี้ได้หนึ่งหนึ่งต้นนะใช้เวลาทั้งหมดหกปีทุกคน <laughs> แล้วนี่ขนาดแค่ต้นเดียวนะ อีกต้นหนึ่งเขาเลยทำเรื่องไปว่าขอบคุณมากนะ แต่ว่าอีกอีกอีกต้นหนึ่งขอคืนแล้วกันนะ ไม่เอามาไม่ไหวแล้ว <laughs> น่ารักมากเลยทุกคน